เราจะดูแลรักษาวัตถุอย่างไรได้บ้าง หรือว่ามีปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้างที่ทำให้วัตถุที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์มันเสื่อมสภาพนะคะ วัตถุสิ่งของเราสามารถแบ่งได้เป็นสองประเภทง่ายๆเลยนะคะ วัตถุที่เป็นประเภทของอินทรีย์วัตถุก็คือวัตถุที่ทำมาจากสิ่งที่มีชีวิตทั้งพืชและสัตว์ พวกนี้นะคะก็คือพวกผ้า ปอไม้ กระดาษ ใบลาน เครื่องจักสาน เครื่องเขินขนสัตว์ กระดูก อีกประเภทหนึ่งก็คือออินทรีย์วัตถุก็คือวัตถุที่ มาจากสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ ได้แก่หิน ดิน แร่ โลหะนะคะ เช่นพวกเครื่องปั้นดินเผา ปูนปั้น แก้ว ทองคำ เงิน ตะกั่ว สาเหตุของการเสื่อมสภาพของวัตถุสิ่งของเนี่ย ก็จะมีหกปัจจัยหลักๆ ที่ทำให้วัตถุสิ่งของที่เป็นข้าวของที่เราเก็บสะสมเนี่ยเกิดการเสื่อมสภาพไปนะคะ เช่น หนังสือพิมพ์เก่าเวลาเก็บสีมันจะ ซีด เหลือง กรอบ อันนี้ก็เกิดจากกระบวนการการผลิต ปัจจัยตัวที่สองนะคะ ที่ทำให้วัตถุเราเสื่อมสภาพก็คือคนขาดความระมัดระวังในการหยิบจับ การรู้เท่าไม่ถึงการ เช่นไม่สวมถุงมือ จะเป็นโทษทั้งตัววัตถุแล้วก็ตัวเรา การใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ห่อของ อันนี้นะคะ วิธีปฏิบัติก็ง่ายๆนะคะ กระดาษขาวนุ่มไร้กรด กระดาษห่อแซนด์วิชนะคะ กระดาษสาไม่ฟอกสี แล้วก็ไม่ได้มีลวดลายอะค่ะ ก็สามารถใช้ได้ ปัจจัยตัวที่สามแล้วนะคะ เรื่องแสง แสงเนี่ยในที่นี้หมายถึง สอง สองส่วนนะคะ คือหนึ่งจากแสง แสงอาทิตย์แน่นอนเราโดนแสงแดดใช่ไหมคะกับหลอดไฟ หลอดไฟอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็มี ยู วี ที่มีผลต่อผิวของวัตถุแล้วก็ผิวเราอ่ะ มันทำอะไรได้บ้างก็วัตถุที่ทำมาจากพืช เช่นพวกกระดาษ พวกสิ่งทอ พวกใบลานหรือหนังสัตว์ พวกนี้ก็จะทำให้สีซีดแน่นอนนะคะ แล้วก็เส้นใยเปราะ แล้วก็ฉีกขาด แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยแสงเนี่ยมันเป็นตัวเร่งทำให้เกิดความเสียหายมากขึ้น ถ้าประกอบกับความร้อนและความชื้น หลอดไฟฟ้าเนี่ยค่ะจริงๆก็มีอยู่สองประเภทใช่ไหมคะ มีฟลูออเรสเซนต์กับทังสเตน สองตัวนี้ก็มีข้อดีกับข้อเสียต่างกัน ฟลูออเรสเซนต์เนี่ยนะคะก็จะให้แสง ยู วี ที่มากกว่า แต่ให้ความร้อนต่ำกว่า อ่า แต่หลอดทังสเตนกลับกันค่ะ ให้ ยู วี น้อย น้อยกว่า แต่ความร้อนเยอะกว่า คำแนะนำง่ายๆ สำหรับหลอดไฟหรือการใช้ใช้จัดแสดงวัตถุนะคะ ก็คือหลีกเลี่ยงการรับแสงโดยตรงโดยเฉพาะพวกวัสดุที่เป็นผ้าเป็นกระดาษนะคะ ถ้าเรามีวัตถุแบบจำนวนนี้เยอะๆ ก็หมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันมา เอาชิ้นใหม่ๆมาอยู่ในตู้บ้างนะคะ หรือว่าถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยจริงๆทำยังไงบ้างก็มีเนี่ยค่ะ เป็นผ้าม่านอย่างเงี้ยค่ะ หรือเป็นฉากกั้นก็ได้ค่ะ เป็นผ้าพื้นสีดำไปคลุมไว้ก่อน พอเวลาคนมาดูก็ค่อยดึงผ้านี้ออก ให้ดู พอคนดูเสร็จไปก็ก็คลุมไว้ อันนี้ในกรณีที่ที่เลี่ยงไม่ได้เลยจริงๆ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อันตรายต่อตัววัตถุ แต่ความแรงก็จะไม่เท่ากัน ก็ถ้าเลือกหลีกเลี่ยงได้ก็ควรหลีกเลี่ยงหนึ่งแสงอาทิตย์แน่นอน ต่อมาก็หลอดฟลูออเรสเซนต์คือหลอดยาวตามบ้านนะคะ แล้วก็ต่อด้วยหลอดทังสเตนจะเป็นตัว choice ที่ดีที่สุด แต่ถามว่าก็ต้องดูงบประมาณในกระเป๋าเราด้วยนะคะ ความชื้นอ่าตัว ที่มาพร้อมกับแสง ถ้ามีความชื้นลงไปผสมด้วยวัสดุเราก็จะแย่ ความชื้นนี่มันมีเยอะมากเลยนะคะ ตั้งแต่ตัวเรา ต้นไม้ น้ำ แจกันที่เราไปประดับที่ห้องสวยงาม อันนี้ก็ก่อให้เกิดความชื้น แล้วก็เกิดผลเสียกับตัววัตถุเราทั้งนั้น วิธีแก้ก็คือ ถ้าอยากจะถูด้วยผ้าชุบน้ำ ต้องเปิดอาคารทิ้งไว้ไว้หนึ่งวันเต็มๆ อย่า ถูด้วย ผ้าเปียก ใช้เครื่องดูดฝุ่น หรือว่าผ้าแห้งเป็นการทำความสะอาดแทน อันนี้ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่ง ถ้าวัสดุเป็นโลหะทำให้เกิดอะไร เกิดสนิมเหล็กค่ะ ถ้าเกิดความชื้นมากไป วัสดุก็จะ บวมแล้วก็พองตัวนะคะ เช่นพวกกระดาษ พวกผ้า พวกหนัง พวกไม้ แต่ถามว่าน้อยไปดีไหม ก็ไม่ดีอีก กับวัสดุบางประเภท มันก็จะทำให้เกิดการแห้งกรอบ แตกหักนะคะ เช่นไม้ เครื่องจักสาน สิ่งทอ แล้วความชื้นเนี่ย ถ้าบวกกับความร้อนก็จะกลายเป็นตัวเร่งให้แมลงและจุลินทรีย์เติบโตได้กับวัตถุเราก็เช่นเกิดรา คำแนะนำนะคะ ก็ ถ้าจัดแสดงในตู้หรือ หรือห้องจัดแสดงก็ขอให้เปิดที่มีห้องที่เป็นอากาศถ่ายเทได้ค่ะ เปิดหน้าต่าง ให้อากาศถ่ายถ่ายเทได้ตลอดเวลานะคะ ทำความสะอาดด้วยผ้าแห้งหรือเครื่องดูดฝุ่นแทนการใช้ผ้าเปียกเช็ดนะคะ แล้วก็ซิลิก้าเจลสามารถเอาไปใส่ในตู้ที่จัดแสดงได้ ก่อนนำไปไทยก็ใส่ถุงผ้าหรือว่ากระดาษห่อสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ พยายามเปิดเข้าไปดูด้วยว่าความชื้นมันเต็มแล้วหรือยัง เมื่อความชื้นมันเต็มมากมันก็จะกลายเป็นสีชมพู เอามาใช้ใหม่ ก็คั่วในกระทะ แล้วก็เข้าไมโครเวฟก็ได้อบ เอาความชื้นไล่ความชื้นไล่ความชื้นออกจากตัวมัน แล้วก็สามารถเอาไปใช้งานได้อีก ปัจจัยตัวที่ห้านะคะ คือจุลินทรีย์ เป็นสิ่งที่มีชีวิตตัวเล็กๆที่ไม่สามารถมองได้ด้วยตาเปล่านะคะ ก็เช่นพวกรา สาหร่ายแบคทีเรียนะคะ ก็มักจะ พบกับวัตถุที่เก็บอยู่ในที่ร่ม แล้วก็มีความชื้นสูงๆ อันนี้ก็ตัวความชื้นก็เข้ามีผลมามาสนับสนุนให้ ให้ วัตถุเสื่อมสภาพได้มากขึ้น ก็จะทิ้งคราบนะคะ บนวัตถุ แล้วก็บางครั้งก็ทำให้วัสดุเนี่ยหรือวัตถุเนี่ยสูญเสียความเหนียวแล้วก็ความแข็งแรง ส่วนมากจะพบอยู่ที่เครื่องพวก เครื่องปั้นดินเผาหรือพวกปูนปั้นคำแนะนำค่ะก็คือเก็บวัตถุไว้ในที่แห้งแล้วก็ความชื้นต่ำอากาศถ่ายเทดีที่สุดนะคะ แล้วก็วิธีการทำความสะอาดอย่างที่บอกก็ปัดด้วยแปรงใช้น้ำเอาต้องเอากระดาษรองก่อนแล้วก็เอาน้ำมาหยดทีละครั้งแล้วก็กระดาษซับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะจนกว่าไอ้ คราบสิ่งหรือสิ่งสกปรกเนี่ยค่อยๆออกจากตัวพ่นทรายก็เหมือนกันนะคะก็ต้องใช้คนที่มีความรู้หรือว่ายิงเลเซอร์เหมือนยิงเลเซอร์ผิวเราอะค่ะก็เหมือนกัน อันนี้ก็สามารถทำกับตัววัสดุได้ ปัจจัยตัวนี้คือแมลงค่ะ ก็อย่างที่ทุกท่านรู้ก็มีตั้งแต่มอดนะคะมอดหนังสือมอดไม้มอดไม้ไผ่มอดขี้ขุย ด้วงขนสัตว์ แมลงที่อาศัยอยู่ในตัววัตถุอันนี้จะเข้าไปทำลายวัตถุเราแน่นอนกับแมลงที่อาศัยอยู่นอกวัตถุพวกปลวกพวก แมลงสาบแมลงสาบง่ามในที่นี้ขอรวมอื่นๆเข้าไปด้วยอย่างเช่นหนูหรือมดพวกนี้นะคะก็จะเป็นสิ่งที่กวนใจเราต้องคอยสังเกตวัตถุสิ่งของที่เราจัดแสดงบ่อยๆว่ามันมีการเปลี่ยนสภาพหรือเปล่านะคะแล้วก็แยกวัสดุหรือวัตถุที่มีพบว่ามีแมลงออกเพราะว่ามันไม่ถ้าเราไม่แยกออกเนี่ยมันก็จะลามไปที่ตัวอื่นๆนะคะวิธีการกำจัดส่วนใหญ่เนี่ย อันนี้เป็นหลักของนักอนุรักษ์เลยนะคะก็จะมีแบบด้วยการแช่แข็งอันนี้ก็ใช้อุณหภูมิต่ำในการทำให้แมลงตายอาบสารเคมีลดความชื้นลดออกซิเจนหรือลมด้วยก๊าซไนโตรเจนแล้วแมลงที่อยู่ ในวัตถุเราต้องไปดูบ่อยๆใช่ไหมคะแล้วกรณีที่อยู่นอกวัตถุคือนอกนอกตัววัตถุเป็นพวกแมลงสาบ แมลงสาบง่ามปลวกเราสามารถทำอะไรได้บ้างก็เหมือนกันค่ะสังเกตวัตถุบ่อยๆแล้วก็ทำความสะอาดนะคะแล้วก็ที่สำคัญไม่ควรนำอาหารเข้าไปกินในห้องจัดแสดงหรือห้องที่จะจัดพิพิธภัณฑ์ข้อที่สามก็คือปิดรูรั่วหรือว่ารอยแตกของอาคารถ้าพบนะคะก็ก็ปิดให้สนิทเพราะพวกนี้จะเป็นทางเข้าออกของแมลง อันที่สี่ก็คือแน่นอนที่ขวัญบอกเสมอก็คือแบบพยายามทำให้อากาศถ่ายเทไว้นะคะมันก็จะลดความชื้นความอับชื้นแล้วก็ความร้อนนะคะ แล้วก็ใช้กาวไปเลยค่ะดักถ้าเรารู้ว่ามันมีนะคะก็อาจจะใช้สารเคมีหรือว่าใช้ยางขนุนก็ได้ถ้ากรณีที่ยังไม่ได้สร้างก็กำจัดปลวกที่อยู่ในพื้นดินด้วยก่อนที่จะสร้างอาคารเพราะว่าพวกนี้เข้าไปแล้วมันทำลายทุกอย่างข้อที่เจ็ดก็คือคำแนะนำง่ายๆอย่างเวลาตู้จัดแสดงหรือว่าแท่นนะคะเฟอร์นิเจอร์ที่จัดแสดงอยู่ในห้องนิทรรศการก็ควรมีการฆ่าเชื้ออบ จะไปอบน้ำยาหรือว่าทา น้ำยาป้องกันแมลงก่อนก็เป็นสิ่งที่ควรจะทำกรณีที่อยากนำไม้ไผ่มาใช้ในกรณีที่แบบพื้นบ้านแล้วก็แบบว่ามีเยอะ เหมือนกันนะคะนำไปอบหรือลมควันทายา ป้องกันให้เรียบร้อย อันที่เก้าเปลี่ยนวัสดุที่จัดแสดงได้ไหมอย่างไม้ไม่เอาแล้วมาเป็นอย่างอื่นได้ไหมก็เป็นแก้วเป็นพลาสติกเป็นอะคริลิกก็ได้